สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาถอดเฟืองตัวนี้เป็นมอเตอร์สกูตเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์จักรยานไฟฟ้านะคะ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะคะ เดี๋ยวมาดู nameplate เนาะ สิบแปด แอมป์นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เมียช่างจะพามาถอดเฟืองนะคะ มาดูเทคนิคว่าเราต้องใช้อะไรถอดบ้างนะคะ ยากง่ายแค่ไหนตามไปดูเลยจ้า ส่วนคลิปพันมอเตอร์ก็มีนะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่องนะคะ
ตัวนี้เรา
ต่อจากคลิปนี้นะ
เราก็เอาตรงเว้ามาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงเว้านะ เราก็ใช้เป็น คีมทางนะครับ คีมทางนะครับ จะใช้เป็น ไขควงแบนนะครับอีกฝั่งนึง ไขควงแบน นี่นะครับเพื่อไม่ให้เขากระเด็นนะ
เดี๋ยวนะช่างทอง เดี๋ยวนะมันโฟกัสไม่ได้อ่ะ
เพื่อไม่ให้เขากระเด็นนะครับ แล้วก็ ถ้าอ้าเลยเขาอาจจะกระเด็นนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวดูด ถ้าตัวดูดสุดก็ ใช้น็อตเล็กนะครับน็อตหัวไขควงนะที่มันเข้ารูนี้ได้พอดี ใช้ตัวสั้นๆนะครับถ้ายาวเขาจะโยกหนี ใช้ตัวสั้นๆ ก็เป็นอัน ครับเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะเครื่องมือที่สำคัญเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการพันมอเตอร์นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีเอาเฟืองออกนะคะสำหรับมอเตอร์สกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย วัตต์นะคะ เดี๋ยวช่างทองจะโมนะคะ พันมอเตอร์พร้อมโมให้เป็น สี่ร้อย วัตต์ เดี๋ยวมาดูกันค่ะเนาะว่าเพิ่มอะไรบ้างนะคะ แล้วขั้นตอนเป็นยังไงก็ติดตามได้เลยนะคะ ก็จะต่อตัดภาพไปต่อจากภาพนี้เลยนะคะสำหรับคลิปพันมอเตอร์ คลิปโมมอเตอร์ คลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เมียช่างฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ